สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ ส่งถึงที่ยังปลอดภัยครับ จากอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาฮอดอยู่ที่สถานีไฟฟ้านะครับ สถานีไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดิอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ฮอดหม่องฮอดบ่อนครับฮอดหน้างานหม่องใหม่ครับนี่มาเคลียร์ลิงดินนะครับเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ ในโครงการของเพิ่นล่ะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผมครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เรียกใช้บริการเอิ้นใส่เอิ้นหานะครับ ลูกหลานได้มารับใช้นะครับ ผมโอ้ถ้าเบิ่งกันนี่ซอยเบิ่นอยู่นะครับผู้คนขับแมคโครกับอะไรกับใส่ตอนเป็นคนต่างชาติครับ มาจากกัมพูชานะครับฝีมือครับดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาของลงซอยเพิ่นก่อนครับเพิ่นมาผู้เดียวไอ้ตัวเล่ามาหากันสองรอบแล้ว <laughs> มันมักหลายนี่มันติดตาม FC มานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากหารถขนย้ายของนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี่มือของเก็บดีๆกันนะครับก็เอิ้นใส่ได้เลยนะครับ ผมเอ็มมอเตอร์สารคามยินดีรับใส่นี่ได้รถบดหน่อยมาผม แน่ <laughs> นอนขนาดเลยว่ะรถบดหน่อย <laughs> เป็นตาหักกักนะครับไว้ใจปลอดภัยแน่นอนครับยางใหม่ 12 เส้นนะครับ ผมรถต่อใหม่เทรลเลอร์กระบะ เป็นกระบะเหล็กยางดีนะครับสำหรับผู้ใดสนใจก็อยากได้รถไปใส่ก็ขายนะครับปล่อยขายงานสีกับสีมุกอย่างดีเลยต้องอันนี้สีกากเพชรเลยนะครับบ่สีมุกบ่ได้สีกากเพชรเนี่ยต้องเบิ่งไล่ขางมันยังเหลี่ยมมันยังไงมันยังเห็นนะครับแต่งไว้ครบเสร็จเลยผู้ใดอยากได้รถไปใส่งานก็ สอบถามได้ครับราคาเป็นกันเองครับผมนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเอ็ม มอเตอร์มหาสารคาม 0834544565 ครับ 0834544565 นะครับมี เครื่องรถเทรลเลอร์หรือว่าอยากได้เป็นรถหัวลากแท็กซี่นะครับเอาไปเฮ็ด รถบรรทุกต่างๆนะครับก็ สอบถามได้เลยนะครับไม่งั้นไฟเขียวขาดแล้วเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ